พี่น้องครับ ตอนนี้พี่น้องกำลังหลั่งไหลมาครับ2 ทุ่มยังไม่ถึง2 ทุ่มนะครับ ทุ่ม 40 50
เสาได้แล้วเสาได้แล้ว
โอ้ยบ่เศร้าเด้เศร้าบ่ได้เด้ โอ้ได้นั่งเก้าอี้คักแท้เนาะ สุดยอดครับ
ผมเป็นคนเฮ็ดปักหมุดบ้านน้องอิงรัตนพรไว้ใน Google เนี่ยผมยังไม่ได้ไปวัน
ฮะ
ไอ้ที่ปักหมุดบ้านน้องอิงรัตนพรใน Google เนี่ยผมเป็นคนปักหมุดไว้ เพื่อว่าวันหนึ่งปีใหม่ผม
อ๋อ อ๋อ
ขึ้นบ้านใหม่ผมจะได้ไปหรือ FC หาได้เห็นนะแต่ผมเองยังไม่ได้ไปเพราะว่ามันเป็นช่วงปีใหม่พอดี
ครับผม บ่อ๋อครับผม
ประมาณนั้นคือปักหมุด ตอนแรกเลยปักหมุดบ้านน้อง ปักหมุดบ้านน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
อาๆ
แล้วมันมีคนปักไว้ แล้วผมก็เลยไปใส่หมุดนั้นตามเขาแล้วเขาลบออก
อืม อ๋อครับผม
พอเขาลบออกก็เลยหาไม้เลยตั้งไม้ตั้งเป็นอุ๋งอิงรัตน
สุดยอดสุดยอดขอบคุณครับผม
เพชรบ้านแพงเป็นรัตนพร
สุดยอดนี่แหละคนปักหมุดพี่น้อง
แม่น คือจริงๆแล้วผมว่ามือหนึ่งผมก็ที่ไปนั่นแหละ
คน ไปหามื้อไปจักมื้อ
แล้วจริง
ขอบคุณครับผม โอ้พี่น้องกำลังหลั่งไหลมาสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่น้องกำลังมาครับผม โอ้ ขออนุญาตถ่ายนะครับ โอ้พู้นน่ะ ทุ่ม
ไปได้ยี่เล่นเด่นเนี่ย
3 ทุ่มครับผมตามเวลานะครับ เล่นตามเวลา เล่นแน่นอนครับตามเวลานะครับ ตัวเล็กไม่เข้าไปดูเหรอ
เข้าไปออกมาเมื่อกี้ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อ สวัสดีครับเฮ้ย
เดี๋ยวจะไปส่งบ้านแล้ว <laughs> เดี๋ยวค่อยมาใหม่
อ๋อ ครับพี่น้องครับ
เพื่อเป็นออกมานั่ง
คนเป็นตาหลายพี่น้องครับมื้อแลง
ผู้ใดฝากไว้ให้ ฝากเพิ่น เสียนนท์ปะค่ะ แล้วก็ทายสันว่าขอทายน้ำเล้าสันว่า สวัสดีค่ะขอถ่ายรูปกับเราสันว่า
ครับผม
เห็นแต่ในโทรทัศน์
ขึ้นอีกเอาขึ้นอีกเออ เออ
เอาพี่นี้มาเนี่ยเร็วอุ้ยตัวจริงคือรอแท้
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเอากล้องสวย
โอ้ยโทรศัพท์บ่ได้ถือมาเลยบ่ได้ถ่าย
เอา
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
ตัวจริงรอมาก
โอ้ ครับพี่น้องครับ
ผู้ใหญ่การชัย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เอาซื้อตั๋วซื้อตั๋วครับซื้อตั๋วเลย วันนี้คาดว่า จะได้ขยายสังกะสีนะครับ
คาดว่า จะ5,000 6,000
<laughs>
เมื่อคืนนี่มนต์แคนครับไอ้
แม่นบ่คนหลายบ่
เมื่อคืนมนต์แคน
เต้นอยู่ข้างหลังเข้าข้างหลังใช่ไหมคะ
ครับผม
แม่มนะ
อ๋อครับผมข้างหลังแล้ว วันนี้คาดว่าเมื่อคืนคนเยอะไหม
1,800 1,800 1,900มนต์แคนบัตร150 บาทเด้
อ๋อ
แมน
อันนี้ก็ 140 อ๋อถูกกว่ามดแค่อีก
อันนี้ 140พ่อ ถูกกว่ามนต์แคนมาหลายๆ
แต่ว่าวันนี้คนสิหลาย
แมนครับแล้วก็ดีมืออื่นเป็นฟรีเขามือต่อไปเป็นทีแอม
อืม
ทีแอมกับ120
หมอลำมีจักมือครับ
3 มือครับ
อ๋อมีสาวน้อย
สาวน้อยมีระเบียบ
ระเบียบ
คำผุนคำผุนมือสุดท้ายฟรี
อ๋อโอ้
ครับ
คำผลฟรี
แมนฟรี
ยอดใช่ไหม เอาขอบ
หมอลำ3 มือนี่ล้านกว่าบาทแล้วครับงานอยู่นี่
แมน <laughs> เอาขอให้ปังๆครับวันนี้ผุดพี่น้องกำลังมาหลาย
ขอบคุณครับ แมนกำลังมา
โอ้หลายเนาะมันนี่
โดนไปบ่ได้มาทางนี้สนทางนี้
อุ้ยโดนแล้วเนาะตั้งแต่ มาปีก่อนๆผมมาเล่นอยู่กลางอันงานฟรีไหมงานนี่ล่ะแต่ว่ามันเป็นงานฟรี
อ๋อ
งานเล่นอยู่กลางถนนไหม
อ๋ออยู่งิ้วงานงิ้วเขา
2 ปีก่อน แมน แมนงานงิ้ว ฟรี ปีกายบ่ได้มา แม่มาปีนี้
มาปีนี้
อันยะออนอันยะบ่ได้มา
อันนี้มาตะเวนนี่
ตอนนั้นอุ๋งอิ๋งยังไม่ดังไม่มานะ ตอนที่มานะ พี่น้องมาเตเว่น
ปีนี้มาไวแห้ง
ครับผม
เนี่ยคนมาไว
ขอให้ปังๆครับเฮีย
ขอบคุณครับ
ครับปังๆครับผม
ครับ
สุดยอดครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าเครื่องเสียงขึ้นคนยังสิมาหลาย ครับผม อลิส แม่เมื่อยแล้วแม่เมื่อยแล้ว
เออไม่ต้องมาเหนื่อยเลยเราอ่ะแม่เหนื่อยแล้ว
พักผ่อนเลย พักผ่อนได้แล้วมาจับหนวดลุงมา มา
จับไหม
จับไหมจับไหมจับไหม อะไรนะ
พูดเพราะๆสิพูดเพราะๆอย่าทำหมอพูดว่าอย่าทำแค่นั้น
อุ้ยอุ้ย สอดแจ้งวะนี่
แจ้งค่ะ
เอามวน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  ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับพบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ